สามปีผ่านไป ตอนนี้ภูผาเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามแล้ว โอ้ย อีกแค่วันเดียว ฉันก็ไม่ต้องมาที่โรงเรียนแล้ว พี่ฝนดูดิ ภูผาเรียนจบแล้ว
เรียนจบแล้วเหรอ ทำไมเร็วจังเลยอะ
ก็นี่ต้องสามปีแล้วที่เราดูแลเขามากันน่ะ
ฮะจะว่าไปก็ใช่จริงด้วยนะ
นั่นไงน้องภูผาเขาเดินมานั่นแล้วพี่ฝน
ภูผาทางนี้จ้า
ดีครับพี่ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยดูแลผม เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกนะ ยังไงพี่ก็ช่วยดูแลเราอยู่แล้วนะ คุณย่าก็ฝากฝังมานี่นา
ไม่เป็นไรหรอกนะเรื่องเล็กน้อยแค่นี้เองอะ
ใช่แล้วเรื่องเล็กน้อยแค่นี้เอง ฉันกับโบ้ก็ช่วยดูแลนายเหมือนกันนะ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับ ตอนเนี้ยผมก็เตรียมตัวจะไปสอบทหารอยู่ แต่เขาไม่มีเปิดสอบเลยนะครับพี่เอก
สอบทหารงั้นเหรอ
อืม ทหารไม่มี แต่ตำรวจจะมีอาทิตย์หน้านะ
เออเออใช่ จะมีการสอบตำรวจใหม่อาทิตย์หน้าภูผาเตรียมตัวให้ดีนะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปดูหนังสือ แล้วก็ออกกำลังกายให้เข้มแข็งครับ เอาละ ฉัน ฉันจะต้องไปเป็นตำรวจให้ได้ ช่วงนี้ไม่มีการรบอยู่แล้ว การเป็นตำรวจจะได้ช่วยดูแลเมือง เอาละนะ หนังสือสอบตำรวจ อันนี้ที่พี่ฝนแนะนำมา เล่มนี้พี่เอกก็แนะนำมา เอาละ เอาไปดูให้หมดเลยละกัน มีเวลาตั้งหนึ่งอาทิตย์ ฉันทำได้อยู่แล้วล่ะนะ อืม ข้อนี้ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร แค่นี้เอง ง่ายๆ นี่ไง ฉันแก้โจทย์เลขข้อนี้ได้แล้ว ฮึบ ฮึบ ออกกำลังกายก็สำคัญ เพราะว่ามีการทดสอบเรื่องของกำลังกายด้วย ฮึบ ฮึบ ฉันจะต้องสอบติดตำรวจรอบนี้ให้ได้ จากการออกกำลังกายมาตลอดในระยะเวลา สาม ปี และการขยันเรียนของภูผา ทำให้ภูผามีพละกำลังที่สมบูรณ์แข็งแรง ร่างกายพร้อมสำหรับการสอบเข้าตำรวจ และยังมีความรู้ ฮึบฮับ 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 นี่วิดพื้นวันละสองร้อยครั้ง อึบ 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 เฮ้อ เอาละ เดี๋ยวไปหาพี่เอกกับพี่ฝนดีกว่า ฮึบ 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 อืม อร่อยจังเลยนะเนี่ย ผมออกกำลังกายตามที่พี่เอกบอกทุกวันเลยนะครับ ดีมากเลยภูผา เดี๋ยวพรุ่งนี้มีสอบนะ นอนพักผ่อนเยอะๆล่ะ
ออกกำลังกายแล้วดี ร่างกายจะได้แข็งแรง
เอาละทุกคนวันนี้มาพร้อมกันแล้วใช่ไหม ผู้เข้าสอบตำรวจปีนี้มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าคน เออ ขอให้ทุกคนตั้งใจสอบนะ รอบนี้จะเป็นสอบเกี่ยวกับเรื่องของการใช้กำลัง เป็นตำรวจต้องใช้แรงเยอะนะ เพราะบางทีต้องวิ่งไล่จับคนร้ายด้วย เอาละ เมื่อพร้อมแล้วทุกคนไปประจำที่ได้ มีอะไรจะพูดหรือเปล่าครับ เออ หัวหน้าครับ งั้นผมขออวยพรให้ทุกคนสอบผ่านแล้วกันนะ
โหเจ๊แล้ววันนี้ไม่ไปเฝ้าป้อมเหรอคะ โอ้ป้อมนะล่ะเดี๋ยวฉันก็ไปแต่ตอนนี้จะต้องมาคัดเลือกคนใหม่เพราะว่ามีหลายป้อมมากเลยที่ต้องไปเฝ้าอะนะ
ฉันจะต้องสอบผ่านให้ได้
ฉันต่างหากที่จะต้องสอบผ่าน
โหแต่ละคนดูร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีความรู้ทั้งนั้นเลย จะไหวไหมนะ เอาละลองดูสักตั้งดีกว่า ยังไงซะสามปีที่ผ่านมานี่ ฉันก็จะต้องพยายามให้เต็มที่ที่สุด
ฮึ
ฮึบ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 
ฮึฮึ ฉันจะต้องเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งให้ได้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมฉันวิ่งมา อยู่ในสามอันดับแรกได้ล่ะเนี่ย
ฉันจะต้องเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่ง
การแข่งขันวิดพื้น การสอบรอบนี้จะใช้พละกำลังของผู้เข้ารับการคัดเลือกเป็นหลัก
ฮึ ฮึ ฮึ
ฉันไม่ไหวแล้วทำไมมันหนักจังเลย
ฮึ ฮึ ฮึร่างกายของฉันแข็งแรงมาก
เฮ้ยฮึบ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 สี่ร้อยห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบแล้วฮึบ ภูผาเดี๋ยวไม่มีแรงไปสอบว่ายน้ำนะ
โอ้โห นั่นเร็วขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
เออเจ้าหมอนี่มีแววดีมาก <laughs> ฉันจะมาประจำที่เมืองซากุระนี่แหละ <laughs> เฮ้ยก็รู้นะว่าเป็นวัยรุ่นแล้วก็ซ้อมมาเยอะนี่นายใส่ไปจนหมดแล้วเดี๋ยวรอบหน้าจะไหวไหมเนี่ย
แข็งแรงมากเลยอะ แข็งแรงมากกว่าเธออีกนะตอนสอบตำรวจข่าวปีปูนน่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับเจ๊
ใช่แล้ว
เอาละรอบต่อไปจะเป็นการสอบว่ายน้ำเพราะว่าบางทีต้องลงไปช่วยคนในน้ำด้วยเนาะ
ว่ายน้ำงั้นเหรอ
ผมพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวขอยืดเส้นกันก่อนนะ ฮึบ
แต่ฉันจะต้องว่ายน้ำเข้าที่หนึ่งให้ได้เหรอ
ฮึบ ฉันต้องเข้าที่หนึ่งฉันอะว่ายน้ำเร็วมากเลยนะ
ฉันก็ว่ายน้ำเร็วเหมือนกันฉันว่ายน้ำข้ามทวีปแปซิฟิกเลยนะขอบอก
โอ้โหพวกนี้นี่เขามาจากไหนกันเนี่ยทำไมถึงแข็งแรงจัง
ฉันจะต้องเข้าเส้นชัยให้ได้ที่หนึ่ง
ฉันจะต้องเข้าเส้นชัยให้ได้ถ้าสอบผ่านรอบนี้เราก็จะได้เป็นตำรวจแล้ว
ฮึฮึโอ้โอ้ฮึโอ้แย่แล้วตะคริว
โอ้ตะคริวกินโอ้
โอ้โอ้โอ้
ตะคริวกินช่วยด้วยครับโอ้โอ้โอ้
โอ้ตะคริวกินขาแต่ยังไงซะฉันก็ต้องว่ายเข้าเส้นชัยให้ได้อือโอ้
โอ้โอ้นี่ทำไมเขาเขาเปิดน้ำแรงจังเลยครับเนี่ยที่นี่
ใครมาลืมกันไว้แถวนี้
โอ้ขึ้นมาได้แล้วดีจังเลยนะ
โอ้ค่อยยังชั่วหน่อย
เออก็
นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
รู้สึกจะไม่ยากนะการสอบว่ายน้ำเนี่ย เอาละครับทุกคนโอ้น่าเสียดายมากสอบไม่ผ่านไปหนึ่งคนนะแต่ไม่เป็นไรปีหน้าเอาใหม่ ดีใจด้วยนะภูผาแล้วก็ทุกคนเลย
ดีใจด้วยนะจ๊ะ
บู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 
ขอบคุณมากเลยนะครับในที่สุดผมก็ได้เป็นตำรวจสักที
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่เอกเอาละวันนี้จะได้ไปปฏิบัติหน้าที่เป็นวันแรกแล้ว ดีใจด้วยนะภูผา
ดีใจด้วยนะจ๊ะ
หัวหน้าครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาภูผาไปประจำจุดเลยนะครับ
เอาได้จ้ะส่วนคนที่สอบผ่านคนอื่นๆก็เดี๋ยวจะมีหน้าที่ไปประจำที่ต่างๆนะจ๊ะ
เอาละถึงแล้วสี่แยก เดี๋ยวเราจะทำการโบกรถตรงนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เจ๊คนสวยประสบอุบัติเหตุนะพี่ฝน อ้าวพี่ฝนมายังเนี่ย พี่ฝนยังไม่ได้ตามมา โอ้ลืมไปว่าพี่เอกขับรถพาภูผามาแค่คนเดียว ภูผาเดี๋ยวยืนตรงนี้แล้วโบกรถนะ เดี๋ยวพี่จะไปยืนเป็นพี่เลี้ยงอยู่ด้านหลังให้ ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะโบกรถตรงนี้ให้นะ
มีตำรวจมาใหม่เหรอเนี่ย
ทางนี้เลยครับ ทางนี้เลย เลี้ยวดีๆนะครับ ระวังไฟเขียวแล้วครับ
โอ้โหดีมากเลยปฏิบัติหน้าที่ได้สุดยอดเลยไม่มีใครมาชนฉัน
เอาละครับ ผมจะไปได้หรือยังครับคุณตำรวจ จอดอยู่นานแล้วนะ
ลุงไม่รู้ขับมาได้เลยค่ะฉันข้ามถนนมาแล้ว
มาได้แล้วครับ ตอนนี้ไฟแดงแล้วนะ ดีมากครับ ตอนนี้ทุกคนปฏิบัติตามกฎจราจรขับรถอย่างเป็นระเบียบ
ฮึบฮับฮึบฮับฮึบฮับข้ามถนนตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปซื้อขนมกันนะเพื่อน
รอก่อน รอก่อน ทางนี้เลยทางนี้เลย
รออะไรของนาย
ทางนี้เลย เด็กๆ ข้ามมาได้แล้ว
โอ้ดีจังเลยมีคุณตำรวจมาคอยช่วยเหลือพวกเรา
อ้าว มาได้เลย ตอนนี้ไม่มีรถข้ามมาได้เลยนะ
ขอขอบคุณตำรวจมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อขนม
ไม่เป็นไรจ้า
มาแล้วพวกเราร้านขนมตรงนี้มีขนมมาใหม่ด้วยเหรอวันเนี้ย
ดีจังเลยนะพี่ฝน ดูภูผาดิ ทำงานขยันขันแข็งมากเลยอะ
ไม่ใช่ทำนาทำงาน
ทำงานทำงานพูดผิด
อ๋อทำงานขยันขันแข็งมากเลยเก่งมากเลยนะเนี่ย
อะไรนะครับ อ๋อ แย่แล้วพี่ฝน
มีอะไรหรอ
มีอุบัติเหตุอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเมือง เดี๋ยวฝากตรงนี้ด้วยนะ
อ๋อได้เลย
ภูผา มีอุบัติเหตุที่อีกฝั่งหนึ่งของเมือง มากับพี่เร็ว
รีบไปเร็วเข้าพี่เอก
ทางนี้ทางนี้ พี่ฝนฝากดูตรงนั้นด้วยนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงขับรถระวังด้วยนะคะเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุค่ะ
นี่ อย่าแกว่งให้มันโดนหน้าฉันดิ
ฉันทำงานอยู่ปุ๊กปิ๊ก
นิดหน่อยเองอะ เอาละ ต้องรีบไปหยุดอุบัติเหตุตรงนั้นให้ได้ มีอะไรเหรอครับพี่เอก ฮะ มีรถชนอยู่ตรงนั้น แล้วมีไฟไหม้ด้วย ตรงนั้นมีคุณแม่กับลูกอยู่ครับ
ช่วยด้วยค่ะ
อ๋อช่วยด้วยครับ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ <coughs> ลูกแม่
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวพี่เอกจะเข้าไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ ฮะ อันนี้มันเหมือนกับของผมเลยนะครับพี่ คุณแม่ของผมก็ติดอยู่แบบนี้แหละครับ ผมจำได้ ผมจะต้องช่วยคุณแม่กับเด็กนั้นให้ได้
ช่วยช่วยลูกของฉันด้วยค่ะ
เดี๋ยวผมจะเอาเด็กออกไปก่อนนะครับคุณแม่ รอแป๊บหนึ่ง ภูผา มาช่วยกันยกคุณแม่ออกไปเร็ว ฮึบ ฮึบ
ฉัน ฉันไม่เป็นไร ไม่เป็นไรช่วยลูกของฉันก่อน
ผมช่วยไปแล้วล่ะครับ คุณแม่ต้องออกมาให้ได้นะครับคุณแม่ อีกนิดเดียวครับ ผมพยายามดึงออกมาให้ได้แล้วครับ
<coughs> ขอบคุณ ขอบคุณคุณตำรวจมากเลยนะคะ ถ้าไม่ได้คุณทั้งสองคน เราคงแย่แน่นอน
ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณแม่กับน้องปลอดภัยก็ดีแล้วนะ
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon.